สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Darawan World กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมา unpack นะคะสิ่งที่เราไปช้อปปิ้งมาที่ Tesco นั่นเองเนาะว่าวันนี้เนี่ยเราไปซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะ และแน่นอนนะคะสิ่งที่ Asian people อย่างเราต้องมีนะคะก็คืออันนี้นั่นเอง มา และอันนี้ก็คือหม้อหุงข้าวของเรานะจ๊ะ เอาจริงๆของที่อังกฤษแพงมากนะ แต่ก็เนาะเราเคยได้แต่ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะ ของคนที่เขาอยู่อังกฤษกันว่าของที่นี่มันแพงเนาะก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษจริงๆนะคะ ก็แพงจริงนะจ๊ะ วันนี้ก็ซื้อไปทั้งหมดประมาณร้อยพาวร้อยพาวก็น่าจะประมาณ สี่พัน เนาะถ้าคิดไม่ผิดนะ เราได้อันนี้มา แล้วก็มี noodles มี rice อันนี้ขาดไม่ได้เพราะว่าเพิ่งซื้อหม้อหุงข้าวมา มีเห็ด <coughs> อันนี้เป็นซอส เอาไว้ใช้ผัดข้าว แล้วก็มีพาสต้า ซื้อเลมอนมาด้วย มีอะโวคาโด แล้วก็มีตัว coconut milk แล้วก็มีซอสเอาไว้ใช้ผัด เป็น sweet chili and garlic แล้วก็มี cucumber อันหนึ่ง แล้วก็มี onion that's it อันนี้ก็คือสิ่งที่เราซื้อมาทั้งหมดในวันนี้ แล้วก็มีพวกอ่า iron board เตารีด แล้วก็ไอตัวที่ตากผ้าแค่นั้น แล้วก็จะมีตัวบาสเกตอันนี้ด้วย ทั้งหมดเนี่ยประมาณร้อยร้อยปอนด์ ถ้าถามว่าทั้งหมดนี่แพงไหมก็ต้องบอกว่าถูกกว่าสั่งอาหารมากินในแต่ละมื้อเยอะ เพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วสโนสั่ง อ่า Uber Eats มาใช่ไหม each meal อ่ะก็คือจะประมาณ สิบห้า ปอนด์ สิบห้า สิบห้า พาวอ่าสิบแปด พาวประมาณนี้เนาะอยู่อยู่ที่เราด้วยว่าเราแบบว่าอยากทานอะไรแต่ว่าสโนสั่งอาหารไทยมาเนาะเออทั้งหมดเนี่ยมันก็ ทำได้หลายมื้ออะนึกออกปะมันไม่ใช่แบบกินมื้อเดียวแล้วแล้วจบ คนที่อังกฤษส่วนใหญ่เขาก็เลย ซื้อของมาทำอาหารกันมากกว่าที่จะออกไปกินข้าวนอกบ้านนั่นเอง ทำอาหารในอังกฤษครั้งแรกนะคะ จะเป็นยังไงมาดูกัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเอ่อเกือบเที่ยงแล้วนะคะ วันนี้เราจะไม่ออเดอร์อาอาหารจาก Uber เราจะมาทำอาหารกันนะคะ วันนี้สโนจะทำเมนู ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดไข่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปด้วยทำแบบง่ายๆเนาะเออก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่าทำออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงจะกินได้ไหมนั่นเองเนาะตอนนี้เตรียมของหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เหลือเดี๋ยวรอข้าวสุกแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำข้าวผัดกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่ดาวก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยผัด Let's do it around here. Yeah, I think that would be fine. Put it into. <coughs> ขั้นตอนแรกเราจะใส่ หอม กับเห็ดลงไปผัดก่อน โอเค แล้วก็เดี๋ยวใส่ไก่ ลงไป แล้วเราก็ผัด เราไม่มีซอสหอยนางรมหรือว่าซอสอย่างอื่นเนาะ อันนี้คือสิ่งเดียวที่สโนได้มาจากเทสโก้นะคะ มันเป็นซอสแบบไก่เทริยากิ แต่ว่ามันน่าจะผัดได้แหละ เราจะใส่ซอสนี้ลงไป เราจะใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะ แล้วก็ผัด ให้มันทั่วๆกัน เราจะใส่น้ำลงไปนิดนึง โอเค เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดมันให้เข้ากันแบบนี้ เราไม่มีผงชูรสหรือว่าผงรสดีอะไรเนาะเราก็จะใส่เกลือไปแทน จะใส่พริกไทยลงไปนิดนึงด้วยนะคะ เพื่อให้มันแบบมีรสชาตินิดนึง ไม่นิดแล้วแหละ เยอะ ใส่ลงไปเลยเยอะๆ อันนี้คือหน้าตาข้าวผัดของเรานะคะ ก็โอเคอยู่นะ You like it?
Yeah, it's pretty good. It's a bit weird having Thai food in England.
No, it's not really properly like Thai food. And sorry for
It's similar. It's similar.
Yeah, I we don't have like properly ingredients here, sauce and everything. So that's all I can do at the moment.
No, it's pretty good. It needs salt though. You need to put more salt on it.
Work to do. Cannot believe this, babe. Like seriously,
What?
you are insane.
I'm just having one go.
Your life just like just like hanging out, work a little bit, playing game, have someone serving food for you. Really?
You're just looking after me.